สวัสดีครับแซมนะครับผม แซมมาแนะนำ Toyota Smart Cab ตัว 2.4J นะครับ เครื่องยนต์ 2,400 cc แรงม้าอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับ คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาตัวเตี้ยนะครับ เป็นแบบ Smart Cab เป็นแบบตู้ทึบเสมอเก๋ง นะครับนี่ เป็นตู้ทึบตรงนี้ แซมจดลงเล่มให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม คันนี้เป็นรถปี 2018 นะครับ เลขไมล์เพียง 44,000 เท่านั้น เลขไมล์น้อยมากๆนะครับ ราคา 359,000 บาทนะครับ เป็นปี 2018 เดี๋ยวท้ายคลิปแซมจะพาไปดู เป็นรถปี 19 บ้าง ตัวเดียวกันเลยแต่หน้า Z Edition นะครับ แซมพามาดูคันนี้ก่อน นี่ครับ ลูกค้าดูฝากระโปรง นี่ดูเดิมๆเลยนะครับ ฝาเดิม นะครับ นี่นะครับเดิมๆนะครับ แผ่นพงแผ่นเพจยังคมอยู่นี่ นะครับ แล้วก็จะมาดูแก้มมาเดี๋ยวแซมแงะให้ดู นี่นะครับนี่ ดูคมๆเลยนะครับ คันนี้หน้าเดิม 100% ครับ ไม่เคยมีการแงะแกะเกาใดๆทั้งสิ้นนะครับ นี่ สวยงามมากครับ สติกเกอร์แซมลอกออกให้นะครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผม เดี๋ยวมาดูข้างในกัน เป็น Smart Cab เปิดได้นะครับ นี่นะครับ ภายในเป็นเบาะผ้าครับ เป็นเกียร์ธรรมดา คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ นี่ครับสำเนาเล่ม ปี 18 นะครับ 150 แรงม้า เป็นกระบะบรรทุก ลงเล่มมีหลังคาฝาปิด ด้านข้างให้เรียบร้อย มาพร้อมถุงลมนิรภัย คู่นะครับ นี่ให้ดูภาพกว้างๆนะครับ มาแซมพาไปดูด้านท้าย เป็นล้อกระทะนะครับ ตัวนี้ นี่สวยๆ งามๆ ยางปี 2021 สัปดาห์ที่ 16 นะครับ ยาวๆครับใช้ได้ มาดูด้านข้างกัน นี่นะครับแซมเปิดท้ายให้ดูแล้ว นะครับ นี่ เป็นตู้ทึบแบบเสมอเก๋งนะครับ นี่ ทะเบียน 8520 ครับ รถสวยครับ มาตรวจสอบในส่วนของตัวเลขไมล์กันอีกครั้งหนึ่ง นี่ภายในยังสะอาดอยู่เลยนะครับ นี่สังเกตเบาะเบอะนี่ยังไม่หักเลยนะครับ สวยงามครับคันนี้สวยเลย 44,731 44,733 ครับ วิทยุก็ CD USB นะครับ MP3 ได้ ใครหารถไม่แพงอยู่ปีใหม่ๆ แซมแนะนำคันนี้เลยนะครับ ราคาเพียง 359,000 บาทเท่านั้นนะครับ พวกลงเล่มเนี่ยเราให้ขายแบบนี้เลยนะครับ นี่สวยงามครับ มาแล้วอีกคันหนึ่งที่แซมบอกนะครับ เป็นรุ่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นปี 19 แล้ว นี่นะครับ เป็นหน้า Z Edition แล้วคันนี้นะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่าจากหน่วยงานเดียวกัน แต่ว่าปีใหม่กว่า 1 ปี เผื่อลูกค้าท่านไหนอยากได้หน้า Z Edition หน้าใหม่นะครับ ถ้าหน้าใหม่เนี่ยได้ตัวไฟตัดหมอกด้วยนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ คันนี้ก็เลขไมล์ 40,000 นะครับ ทำให้ดูเลขไมล์กันนิดนึง นี่ครับ คันนี้น้อยกว่าอีกนะครับ เลขไมล์ 42,000 ไกลนิด42,900 นะครับ คันนี้ราคา 399,000 บาทนะครับ จะแพงกว่าเพราะว่าเป็นปีใหม่กว่าและได้หน้าใหม่นะครับ นี่ หน้า Z Edition นะครับ เผื่อคนไหนสนใจก็อยากได้หน้าใหม่ แนะนำคันนี้ครับ ไมล์น้อย รถสวยทั้งคู่ 2 คันเลยนะครับผม ราคาเงินสดก็คือราคา 399,000 บาทนะครับ หน้าปี 19 แต่เป็นหน้าปี 18 หน้า revo ราคา 359,000 บาท ก็ราคาเงินสดนี้เลยนะครับ ไม่มีเก็บแบบใดๆเพิ่มเติม จัดไฟแนนซ์นะครับ จะมีไฟแนนซ์รองรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกสิกร ธนชาตินะครับ ดอกเบี้ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ 2.99 นะครับสำหรับลูกค้ามีประวัติเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรงนะครับ ไม่มีล่าช้าไม่มีคงค้างนะครับ รับไปเลยดอกเบี้ย 2.99% นะครับผมสวยงามครับ ลูกค้าสนใจจะเข้ามาดูรถโทรหาแซมได้นะครับ 0863543692 นะครับ ตอนนี้รถจะจอดอยู่ที่แสมขาวนะครับ บางปะกง ลูกค้าจะเข้ามาดูรถบอกแซมล่วงหน้า 1 วันนะครับผม ฝากเบอร์โทรอีกครั้งครับ 0863543692 นะครับ แซมแถมรับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้เหมือนเดิมนะครับผม สุดท้ายแล้วฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามให้แซมหน่อยนะครับผม สวัสดีครับ